สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนาะ พี่น้องชาวไทยสู่ผู้สู่คนแหละพี่น้อง ผมบุญโฮม คนทางบ้านเกิด มื้อนี้ก็มาเล่าเรื่องให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่ดี แล้วก็เรื่องราวอาจจะได้แก้ไขเนาะ ก็เว้าสู่กันฟัง นี่คือความเปิดใจเนาะ จากผู้พัฒนาบ้านเกิด ผมก็ดีใจที่พี่น้องที่ช่วงนี้เนาะ ที่ทั้งภาครัฐ ทั้งหน่วยงานรัฐบาลนะ ทั้งเพิ่นก็ประกาศเนาะ ประกาศออกมา ก็ขอบคุณรัฐมนตรี บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอก เพิ่นสิว่าผมเนาะ เขาสิฮู้อยู่เนาะ พรรคไหนเนาะ พรรคแต่ละพรรคก็ได้ ก็คือเพิ่นก็ให้ความ จั่งใดล่ะ ให้ความคืนความที่ความสุขให้พี่น้องล่ะ ว่าง่ายๆ ก็คือความสุขพี่น้องคือ สปก. ขีด 401 นี่ผมก็อัดอั้นตันใจมาโดนคือกัน อยากเว้า แต่ก็บ่มีโอกาสได้เว้าเนาะ เพราะว่าก็อยากแสดงออกคือกันว่า ผมก็มื้อนี้วันที่ 31 เนาะ มกรา 2567 มื้อนี้ผมมีโอกาสไป สปก. นี่คือ สปก. เด้ ผมก็ถือครองหลายใบคือกันพี่น้องเนาะ สปก. มื้อนี้ผมก็มีโอกาสที่ไป สปก. จังหวัดร้อยเอ็ดซะเนาะ ไปเพื่อสิไปยื่น <laughs> ออกโฉนด ยื่นออกโฉนด เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็ให้คำแนะนำดีอยู่คือกันว่า การออกโฉนดได้เนาะ ถ้าชื่อเฮามีอยู่นี่ก็ออกได้ แล้วก็สามารถจะโอนสิทธิ์ได้ว่าซั่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี ดีใจกับพี่น้องชาวไทย ดีใจกับพี่น้องชาวอีสานเนาะ ที่เกิดมาแล้วก็เฮา จั่งผมนี่เกิดอยู่เสลภูมิเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดอยู่บ้านหนองผักตบ เอายกตัวอย่างให้พี่น้องฟังง่ายๆซะเนาะ บ้านหนองผักตบนี่ผมเกิดอยู่หนองผักตบนี่ ผมเกิดอยู่ปี 2509 509 แล้วก็หมู่บ้านนี้ตั้งมาประมาณ ผมว่าประมาณ 100 ปีขึ้นว่าซั่นเนาะ 100 ปีขึ้น บางแปลงก็เป็น สค 1 บางแปลงก็เป็น สปก. ที่จริงก็ สค 1 มันมาก่อน สปก. นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็ได้ข้อมูลจั่งของผมแปลงหนึ่งคือกัน มี สปก. ออกทับ สค 1 คือกัน แต่ผมก็ขอเพิกถอนเนาะ เอาขอใช้สิทธิ์เป็นโฉนด ก็มีอยู่แปลงหนึ่งคือกัน ตอนนี้กำลังออกอยู่ ก็คือเป็นที่ของพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ว่าซั่นเนาะ เฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ ตอนเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นเสียไปแล้ว ทาง สปก. ก็เอิ้นไปเอาใบ สปก. ผมปฏิเสธบ่รับเนาะ ผมก็ขอเป็นไปใช้สิทธิ์ คือเอา สค 1 ที่มีอยู่ไปออกโฉนดนะ นี่คือผมก็ขอใช้สิทธิ์ตัวนี้ เขาเจ้าก็ให้สิทธิ์อยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ได้ดอก ออกไปแล้ว <laughs> นี่คือเรื่องราวเนาะ ก็ถือว่าดีใจพี่น้องเนาะ ผมไปถามว่าตอบเลยว่าได้บ่มื้อนี้ ได้เรื่องได้ราวบ่ ได้ครับ ได้เรื่องมาอยู่คือกัน ทาง สปก. ร้อยเอ็ดของเฮาก็บอกผมมาว่า เขตอำเภอเสลภูมิของเฮานี่เนาะ รอไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ รอไปอีกว่าซั่น ปี 2569 จั่งสิถึงคิวว่าซั่น <laughs> เว้ายังไง ผมก็ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นดอก หัวหน้าครับ อันผู้สิรอบ่ไหว ผู้เฒ่าสิบ่ตายก่อนซะบ่ อดเอา เพิ่นว่า อดเอาเด้อ <laughs> อันนี้แหละพี่น้องเนาะ ที่ผมออกมาเว้าก็คือว่า บางทีการทำงานเนี่ยมันมีอยู่จุดเดียวของจังหวัดหนึ่งน่ะ สปก. เนาะ มันบ่พอดอก บ่มีทางพอดอก เฮ็ดจั่งใดก็บ่พอพี่น้องเนาะ 10 ปีก็บ่แล้ว ถ้าเฮ็ดจั่งซี้เด้ ถ้าหน่วยงานที่บ่ออกมาแล้วก็กระจายออกมาซะ กระจายออกมาเพื่อจะมาเฮ็ดให้พี่น้องเนาะ แม้แต่อำเภอละจุด 10 ปีก็บ่แล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหลายนี่พี่น้องเฮาหลายกัน นี่จังหวัดละจุด เป็นตาลิโตนพี่น้องเด้ อันนี้ผมก็ไปเนาะ ไปเอาข้อมูลมาให้ว่า เพราะพี่น้องสิไปเฮ็ดกันหลายว่าซั่น ผมก็บอก เอ้า ลงไปเอาข้อมูลมาให้ก่อน เพื่อไปบ่เสียเวลาเนาะพี่น้อง บ่เสียเวลาไป อันนี้คือข้อมูลมื้อนี้ล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สดๆร้อนๆมาแล้ว <laughs> เพิ่นก็บ่ ผมบ่ได้ว่าเพิ่นดอกเนาะ พนักงานมันน้อยนะ คนงานมันน้อย ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นน้อยซั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดเฮาจะเสริมเจ้าหน้าที่ได้ เฮ็ดงานให้มันคล่องขึ้นมาอีกเนาะ นี่คือการเชิงรุก เฮ็ดงานดี ผมบอกตรงๆ ว่าถ้าบ้านเกิดนี่ก็ดีใจที่มีโอกาสสิได้ พี่น้องเฮาสิได้สิทธิ์เนาะของ สปก. ผมถือว่าดีใจกับพี่น้องเฮา แต่ว่าความรู้ผมบ่หลายดอก แต่ว่าผมก็สามารถที่จะพัฒนาบ้านเจ้าของได้ พัฒนาบ้านเกิดเจ้าของให้มันดีขึ้นว่าซั่นพี่น้องเนาะ บ่ให้มันเลวลง นี่คือกลุ่มพัฒนาบ้านเกิด ผมอัดอั้นตันใจมาโดนแล้ว ผมอยากเว้าเรื่องราวที่ว่าผมลูกอีสาน เกิดอยู่บ้านหนองผักตบเนาะ แล้วผมก็ไป ว่าง่ายไปฝึกงานเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แต่ พ.ศ. 22 จนพอมีกำลังแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดเจ้าของ ผมก็เห็นสังเกตมา ผมก็พยายาม คล้ายๆว่ามันอัดอั้นตันใจ อยากเว้า พี่น้องเฮานี่ สมัยก่อนบ่ค่อยมีตังค์เนาะ บ่ค่อยมีตังค์ ตังค์หายากพี่น้องเนาะ ผมเกิดยุคนั้นก็คือที่จำความได้เด้ พื้นที่หนองผักตบของเฮานี่ ตำบลเหล่าน้อยเนี่ย แต่ก่อนเป็นตำบลภูเงิน พื้นที่โซนนี่ว่าซั่นเนาะ คือเพิ่นสิเฮ็ดเกี่ยวกับปอ อ้าว ปอพี่น้องเนาะ ปอ ถนนบ่ทันมีดอก ผมเป็นเด็กน้อยถนนบ่มีดอก ทางเกวียน ทางเกวียน ทางย่างเนาะ ทางเกวียน นี่คือความเป็นมา แล้วก็เขาเจ้าอยู่มา 100 กว่าปี น่าคิดคือกัน บ้านหนองผักตบบ่ทันมีโฉนดจักใบในหมู่บ้านนี่พี่น้องเนาะ ซุมื้อก็ทันมีโฉนดจักใบ แต่เขาเจ้าบ่ยอมเอาเป็น สปก. บางส่วนเด้ แม้แต่ตัวบ้านผม บ้านพ่อผมเนี่ย ผมก็บ่ให้เป็น สปก. เพราะว่าอยู่มาเป็น 100 ปีพี่น้องเนาะ 100 ปีขึ้น ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นพ่อใหญ่ รุ่นปู่ เอารุ่นพ่อใหญ่ ถ้าพ่อใหญ่ผมยังอยู่เด้ ตอนนี้อายุพ่อใหญ่ของผมอะ 150 ปี นี่แหละพี่น้อง น่าคิดด้วยกัน เป็นหยังคือบ่ได้โฉนด <laughs> เป็นข้อคิดด้วยกัน ผมก็อยากเว้าคือกันเด้ แต่ว่าผมก็เสียดายที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมีความสามารถเด้ ในหมู่บ้าน ในที่เป็นผู้ที่มี เป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นที่กำลังของบ้านเฮาเนาะ เป็นตำรวจ เป็นทหารจั่งซี้นะ ก็บ่ค่อยมีไผมาเว้าเรื่องนี้เด้ เว้าเรื่องนี้มีแต่ส่วนมากก็คือบ่มีไผกล้าเว้า น้ำท่วมปากบ่กล้าเว้าเนาะ ผมเป็นคนกล้าเว้า เว้าตรงไปตรงมาเลยพี่น้องเนาะ ความจริงคือความจริง นี่คือความอัดอั้นตันใจ แต่ว่าก็ถือว่าปลดล็อกได้ดีเนาะ ปลดล็อกได้ดีที่ผมก็เคยพยายามคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่หลายท่านอยู่ว่าคนอีสานต้องการหยัง เรื่อง สปก. นี่ เป็นหยังมันจั่งมาให้ไทบ้านเนาะ โดยไทบ้านที่ บอกง่ายๆ ภาษาไทบ้านเนาะ ไทบ้านแต่ก่อนเขาบ่มีตังค์แล้วล่ะ ถ้าออกโฉนดเสียตังค์ ถ้าออก สปก. บ่ต้องเสียตังค์ เขาเจ้าก็เลยเอาออกบ่ต้องเสียตังค์ นี่ส่วนใหญ่เป็นจั่งซี้พี่น้องเนาะ นี่คือในความรู้สึกของผมเนาะ แล้วก็ผมก็ถามเฒ่าพ่อ ถามหลายๆ คนในหมู่บ้าน เป็นหยังคือมันเอา สปก. ในหมู่บ้านเขาอยู่มาเป็น 100 ปีแล้วนี่ มันต้องเป็นโฉนด บ่แม่น สปก. แต่เมื่อเป็น สปก. ก็บ่เป็นหยัง แต่ สค 1 ไปออกทับเขาเจ้าเนาะ ออกทับเขาเจ้า ผมก็มีอยู่ในนี่ก็มีคือกัน ก็ควรที่จะเพิกถอนสิทธิ์ให้เขาเจ้าตรงนี้นี่ แล้วก็ในหมู่บ้านที่ว่างเปล่าอยู่ ก็ต้องไปออกโฉนดเขาเจ้า บ่แม่นไปคาราคาซังอยู่เนาะ ในการเฮ็ดงานนี่ เชิงรุกเป็นบ่ครับ เชิงรุกเนาะ เชิงรุกคือการ นั่นน่ะคือการเฮ็ดงานเนาะ ผมบ่ได้ว่าผู้ใดดอกว่าคือการเฮ็ดงานนะ คนเฮาจะพัฒนาไปได้ อยากให้พี่น้องเฮามีความสุข เฮาก็ต้องพัฒนา บุคลากรบ่พอจ้างเลยครับ จ้างเพิ่มมาอีกเนาะ เอาเงินมาไส มันบ่ยากเลยพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆ แค่เนี้ย เอา ออกโฉนดใบหนึ่งอะ คิดค่าธรรมเนียมไปละ 50 บาท 100 หนึ่งก็ได้ ต่อแปลงเนาะ พี่น้องเขายินดีให้ เอาเงินจุดนี้แหละพี่น้องเนาะ ไปจ้างพนักงานกรออกมาอีก รัฐบาลบ่ได้เสียจักบาท คิดเอาเองเนาะ เรื่องง่ายๆ แค่นี้คิดมันได้ เอ้า ฝากไว้นำครับ รัฐบาลชุดนี้ก็ฝากไว้นำ เชิงรุก เป็นหยังผมจะบอกเขาบอกติ หลายๆ คนนี่ พอได้สิทธิ์ สปก. มาเนาะ อยากขายแหน่ อยากแบ่งขายบางส่วน เอาบอกตรงๆ พี่น้อง แบ่งขายบางส่วน เพื่อหยังแหน่ ลูกเรียนอยู่ ลูกเรียนอยู่ คนก็เป็นหนี้ ธ.ก.ส. อยู่ เป็นหนี้อะไรบอก ก็คือว่าง่ายๆ ว่าต้องการจะเพื่อจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะ ที่ทุกคนมีที่เอาไปนำได้บ่ บ่ได้ดอก เฮ็ดจั่งใดสิมีคุณค่า เฮ็ดจั่งใดสิสร้างมูลค่าของที่ขึ้นมาได้เนาะ ก็ต้องซอยกัน นี่ฝากไว้นำครับ จากบุญโฮมคนบ้านเกิด ฝากไว้นำพี่น้องเด้อ ฝากรัฐบาลเฮาเนี่ย ซอยกันไป ราชการเฮานำนั่นแหละครับผม